Starting off the show with a
อ่ากราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
We'll pick things up with a Micmac Clan guest mix.
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ
Hope you enjoy this week's show.
การเปิดกล่องนะฮะ นี่ก็ทำแบบจริงจังละ เราจะตั้งชื่อช่วงนี้ว่า ซี เอส จี โอ ซี เอส จี โอ ซี เอส จี โอ Case Opening นะฮะ เราจะเปิด สิบ กล่องทุกเดือน ถ้าเป็นไปได้จะเปิดทุก
You're listening to the Going Quantum Podcast.
เดือนนะฮะ ก็วันนี้ก็มีเนี่ยฮะของอืมลุย เอ็ม ไนน์ นะ เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไนน์ นี่ใครไม่รู้แต่แบบ โอ้โห เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไนน์ ต้องมาดิวะ อ่า ไม่มีทริค เปิดแบบมีเทคนิค เทคนิคก็ไม่มีนะฮะ เปิดไป ตามมีตามเกิด เฮียกล่องไหนดีเนี่ย ปุ๊บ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  เปิดนี้แล้วกัน ลุย คนเราทุกคนอ่ะก็หวัง เออ อ้าวเย้ย เอ็ม สี่ ผมว่ามาละ ใกล้แล้วล่ะ ผมว่าใกล้มาละ จริง ใกล้มาละ ใกล้มาละ ความชิบหายเนี่ยใกล้มาละ ไป อืม กล่องนี้ กล่องนี้ว่าไงครับ เฮีย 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 ไม่อยากจะด่านะ ไม่อยากจะด่านะ ลั่นไปหมดแล้ว เหลืออีก หกกล่อง เปิดไวมาก เปิดไวมาก ไวมาก กล่องนี้เลย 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 โอ้นะไป ก็อ๋อมาอีกแล้ว นี่ถ้าได้สองสามนี่กูตีบวกได้นี่กูตีแล้วเนี่ย อ้าย ไปฟาร์มัสนี่กูเห็นมาหลายรอบแล้วนะเมื่อไหร่จะให้กูเนี่ย อ๋อมีดมีดมีดสองกองสุดท้าย มีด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  อ๋อ โอ้ย ยาย ดีสุดคงเป็นแม่งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ อืม อืมไม่รู้จะพูดอะไรกล่องสุดท้าย กล่องนี้เอาอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ อะไรก็ได้อ่ะกล่องเนี้ย ไอ้แค่นี้ก็ได้จริงๆไม่เลือกเลยเอาอันนี้ก็ได้เนี่ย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  มีเป็นสิบอันขออันเดียวเองเนี่ย ช่างแม่มัน โอเคนะฮะ เจ๊งเจ๊งเจ๊ง โอเคครับก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าใครอยากจะดู คลิปต่อไปก็กดฝากกดไลค์และกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ